เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะนำไทยที่ว่าหมัดหนักเหลือเกินนะครับในขณะที่ราวีนั้นก็อาวุธแรงแล้วก็มีศอกอันตรายคอยดักบวกอยู่เหมือนกัน มาดูกันนะครับขยับไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้นำไทย ไม่สนโอ้โหต่อยนี่ก็ทิ้งทั้งตัวเลยครับเรียกว่าถ้าโดนนี่ก็หงายหลังทันทีเหมือนกันครับราวีไม่ประมาทนะครับนี่ครับ กาดนี่รัดกุมทีเดียวครับ
นำไทยนี่ก็ เด็กถิ่นนะครับซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ราวีมาเยือน ต้องระวังให้ดีนะครับกำปั้นของนำไทยนี่เขาบอกว่าสั่งได้เลยครับโอ้ โดนสวนไปแล้วครับ คู่นี้แฟนมวยอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับ ปวดหนักปวดเบาอึบไว้ก่อนครับ ภรรยาตะโกนเรียกบอกว่าแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวดูคู่นี้จบก่อนครับเดี๋ยวไปทำธุระให้ครับ นำไทยเขี่ยล่าง ราวีวันนี้ก็มาดีครับดูการสูงครับไม่ประมาทเลยครับ
ดูแล้วโอกาสที่จะครบ5ยกเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะนำไทยนะครับจับตาดูดีๆนะครับยก2ยก3นี่ถือว่าเป็นยกเก่งของเขาเลยนะครับเป็นมวยหมัดหนักครับ ส่วนราวีนั้นต้องลุ้นกันปลายๆนะครับต้นๆไม่พลาดก่อนนี่ก็สนุกแน่ครับ
เตะล่างครับราวี คุณเตะมาผมเตะคืนนะหมัดเตะยังไม่ถึงครับนำไทย แต่พูดถึงเรื่องสภาพร่างกายได้เคลื่อนไหวร่างกายตลอดนี่ก็แน่นอนนะครับราวีได้ชกบ่อยมากกว่า ส่วนนำไทยนี่ก็มีช่วงเว้นวรรคไปครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปในช่วงต้นนะครับว่าเขาไป รับใช้ชาติครับไปเป็นทหารอยู่ปีกว่าๆเกือบ2 ปีได้ครับ ก็เลยไม่ค่อยมีรายการขึ้นชก แต่ว่าเป็นทหารนี่ก็ต้องฝึกร่างกายก็ต้องดีเนื้อตัวถือว่า ไม่ได้อ้วนฉุไม่มีส่วนเกินนะครับ
เรียกว่าไฟนี้มีการเตรียมตัวมาดีนะครับทางด้านของนำไทยนี่ผมก็ติดตามดูการฟิตซ้อมอยู่ตลอดเหมือนกัน เอาละครับแข้งขวานะครับไม่ใช่มีตามหมัดนะครับแข้งขวานี่ก็ออกได้สวยนะครับทางด้านของนำไทย ราวีเองจะรับเยอะๆไม่ได้นะครับเพราะอาวุธของนำไทยเนี่ยทั้งแข้งทั้งหมัดนี่หนักทุกลูกครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยครับโดยเฉพาะ muaythai ครับหมัดเดียวนี่อาจจะเรียบร้อยเลยครับ โอ้เมื่อสักครู่นี่ความไวของนำไทยนี่กล้องยังตามไม่ทันนะครับ
เอาละครับมาติดตามกันต่อในยกที่3นะครับยกนี้นี่ทางด้านของนำไทยออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับมีหมัดนำมาก่อนเลยแล้วก็จะปล้ำนะครับโอ้แต่ว่าราวีนี่ไม่ปะทะด้วย นี่นะครับอาศัยวงนอก ดักออกแข้งแล้วก็ต่อยหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันตอนนี้เดินบ้างแล้วครับทางด้านของ ราวีพยายามจะขยับเข้าหาโดนแข้งขวาของนำไทยไปแล้วครับ หมัดโอ้โหบวกเหมือนกันนะครับแรงเหมือนกันนะครับหมัดของราวีไม่ธรรมดาครับ เรียกว่าถ้านำไทยนี่คิดว่าหมัดหนักออกมาเดินเบียดเรื่อยๆนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนบวกหล่นได้ครับ เอาละครับขยับหลอกกันนะครับตอนนี้หาจังหวะนะครับ หาช่องทางนะครับมาดูกันนำไทยเบียดเข้าไปหมัดหนักนะครับแต่ว่ายังต่อยไม่เข้าเป้านะครับวันนี้
อ้าวนำไทยแดงนะครับ น้ำเงินราวี ไม่ราวี ชื่อราวีนี่มันต้องบูนะแต่ว่าราวีลูกสวนไม่บูนะครับ อ้าวนำไทยขยับมาเรื่อยเอาเตะยัดเข้ามาอีก ราวีรอนำไทยเข้าขวางไว้ขวางไว้ตี อ้าว
เรียกว่าจะบู๊ไม่ได้นะครับเพราะรู้นะครับว่าทางด้านของนำไทยนะ พลังหมัดนี่ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ก็ชกละเอียดเหมือนกันนะครับทางด้านของราวีคุมเกมไปก่อน นำไทยพยายามจะขยับเข้ามาหาแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับเพราะว่าราวีนี่ดูว่าจุกจิกด้วยแล้วก็ทำลายจังหวะไปเรื่อยนะครับ
อ้าว มานำไทยเคลียร์ขามาอีก อย่าขาเดี้ยงนะ ราวียังไม่บุกนะครับ อ้าวนำไทยเคลียร์มาราวีโต้ไป ต่อยไปโอ้ เรียบร้อยเลยนะครับ
นี่แหละครับบอกไว้แล้วนะครับว่ามวยอย่ามั่นใจในพลังหมัดตัวเองนะครับเพราะว่าราวีนั้นดักบวกอยู่ตลอดแล้วก็เต็มเต็มครับ
แม่โดนไปหนึ่งนับแล้วอ่ะ แต่อะไรๆก็เกิดได้นะครับแค่ยก3 muaythai ต้อง5 ยก หายงงหายมือแล้วหาย แม่ราวีแกตั้งแกไม่ฉวยโอกาสนะครับแกไม่ฉวยโอกาส แกรอจังหวะจะบวกจะสวน นำไทยชักแยงๆไปหน่อยเข้ามา
เรียกว่าได้นับแล้วก็ไม่ผลีผามนะครับยังคงคุมเกมชกในเกมของตัวเองไปก่อนนะครับปล่อยให้ทางด้านของนำไทยเนี่ยโดนนับไปแล้วนี่ต้องขยับเข้าหานะครับตอนนี้ดูว่าจะฟื้นแล้วครับทางด้านของนำไทย พยายามจะขยับไปเรื่อย เอาละครับเดี๋ยวมาตามกัน
หมัดอย่างนำไทยนี่ มีลุ้นทุกวินาทีอยู่แล้วครับโดนนับไปก็เอานับคืนได้ครับ ลุ้นกันครับใครอยู่ใครไป ใครหลับใครหล่นโอ้มาแล้วครับหมัดของนำไทยไม่มีทางเลือกแล้วครับแพ้น็อกแพ้คะแนนแพ้เหมือนกันครับวัดดวงไปเลยครับถีบซ้ายราวีไม่ตกใจซ้ายถีบไว้ก่อนครับเอาแข้งขวามาครับนำไทย
เอาละครับเรียกว่ามีตีนหน้านี่สกัดเอาไว้ก่อนนะครับทางด้านของราวี นำไทยพยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดโอ้แต่รัดกุมจริงๆวันนี้กาดก็ไม่ตกด้วยนะครับและอาวุธมวยในจุกจิกมาแล้วครับแข้งขวาแข้งขวาแรงๆมาแล้วนะครับทางด้านของนำไทย ดูครับหมัดโอ้โหเรียกว่ามานี่มาเป็นชุดเหมือนกัน ราวีเองต้องคอยเตะคอยขวางคอยกันเอาไว้นะครับ
แต่ดูอาวุธของนำไทยนี่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าผ่าน3ยกแล้วน้ำหนักหมัดน้ำหนักแข้งจะเบาลงครับ ยังแรงอยู่ครับราวีถีบไว้ ได้นับแล้วก็ยังประมาทไม่ได้เลยครับ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับโดยเฉพาะศึก muaythai มรดกคนไทยครับ ในการประกบคู่มวยของบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับ เกรงหมัดแน่นครับหวังจะเปี้ยงให้อยู่เลยครับมาใกล้ๆใกล้ๆทำอะไรได้ไหมใกล้ๆแหมดูครับกดแขนไว้เลยครับราวี
วงในนี่ก็กดแขนเอาไว้นะครับทำให้ทางด้านของนำไทยนี่จะศอกจะหมัดก็ทำได้ไม่ถนัดเอานะครับโอ้โหจังหวะนี้สั่งเสียหลักนะครับไม่โดนนะครับ
ใจหายแวบเลยครับ ยังเหลือเวลา1 นาทีครับยก4โดนแข้งขวาไปก่อนครับนำไทย เรือสังเวียนไปนานนี่ไปปลายจะเป็นยังไงครับ ดูจังหวะมาแข้งขวาครับคืนซ้ายไม่โดนประสานแข้งกันโอ้ย โอ้เหมือนโดนลำตัวครับ ยุติการชกเลยครับจังหวะที่ถอยแล้วไม่ได้เกร็งพอดีครับ โอ้เรียบร้อยยก4เลยครับราวีลูกสวนครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์นำไทยเพชรหนองกี่ครับ ยก4ครับ น่าจะเป็นจังหวะถอยแล้วก็ หายใจเข้าพอดีครับไม่ได้เกร็งอะครับ กรรมการวิสุทธิ์ชูมือแล้วนะครับราวีลูกสวนครับเช็คบินยก4